อามี่ฉลาดหน่อยลูก
จ้าเจ้าจี จ้า ทุกคนคะฉันโพตอกาโคนือเป
คะ
ล่าแปลให้ผู
ขอโทษนะคะ คือสั่งนมเย็นไปตั้งแต่เมื่อ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะรอ
กี้แล้วยังไม่ได้เลย
สักครู่นะคะ
อามี่เงียบ
นี่ค่ะโนเยโนเยเอาโนเยไปค่ะ อะโบซีโนเย
โนเยพอ
ระเบิดโนเยคือระเบิดนะคะ
โนเย โอ้ my god
มันคือระเบิดแล้วนะคะ
เจ้าเจเจ โผตอกาล่าโผตอกาล่า โอ้เจ้าจีจ้าจ้า เนี่ยเจ้าเจ้าเจ้าฟ้าข้าข้า ข้าสัวข้าสัว
บทจะจีกลุ่มมาก้า
เอาละค่ะสวัสดีค่ะ
วิขึ้นได้อ่ะรู้สึกอัศจรรย์
ดิฉันเพิ่
อันนี้คืออะไรคะ
งไปเรียนภาษาไทยมานะคะก็
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นแจกันค่ะอ้าว
วิแตก
มันหายไปแล้วค่ะ
ทำลายโบราณสถานแรงมาก แอมมี่พูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย เงียบเงียบอามี่เงียบเงียบอามี่อามี่
เปลี่ยนด่านค่ะ
อามี่เงียบเงียบไปเลยเงียบไปเลยไป
เปลี่ยนด่านค่ะ
โอเคค่ะ ขอเดินเล่นนะคะไม่ฆ่ากันนะคะปิดช่องด้วยค่ะ
หาก่อนนะคะ แล้วคุณเจ็ดเด็กล่ะคะ
โอเคจะไป BTS กันนะคะ ไป MRT กันนะคะทุกคนกดค่ะ งั้นแทบไปอยู่สีฟ้า
เราไม่ฆ่ากันค่ะเราไม่ฆ่ากัน
ไม่ฆ่านะไม่ฆ่า
ก็เราไปอยู่เราก็ไม่ต้องฆ่าเราแล้วกัน
แค่ปิดช่องดิ ปิดช่องจะได้แบบ คนน้อยๆเพราะจะเดินเล่น
งั้นเอารหัสออกก่อน
โอ้ยใส่รหัสก็ได้นะไม่ต้องแบบเออก็ได้แล้วแต่โอเคนี่คือ MRT ใช่ไหมคะ
ค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน
รีวิวด้วยนะคะว่าตรงไหนคืออะไรบ้าง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MRT นะคะ
อย่าเพิ่งยินดี
หรือว่า
อันนี้คือต้องตีดบัตรใช่ไหมคะ
Metro Rail Link
เฮ้ยแกในที่สุด iPhone 4S ก็เรื่อง Snap ได้
Yeah
อันนี้คือร้านขายอะไรคะเนี่ย
เฮ้ย สุดยอดขอลองก่อน
อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายของชำเล็กๆตรง MRT นะคะก็จะมี
ไม่เห็นมีคนอยู่ข้างในเลยค่ะ
อยู่ไหนกันรอก่อน
อ๋ออันนี้เป็นแบบบริการตัวเองค่ะ เวลาใครอยากได้อะไรก็ต้อง
อ๋อ
เราไม่คุ้นชิน
เข้าไปข้างในเองนะคะ
ขโมยได้ใช่ไหมคะ
แบบนี้อยู่ไหนกัน
ใช่ค่ะ อย่า
อุ๊ย
มีเสียงเบาจัง
จุดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตู้น้ำนะคะ
มันทำลายได้ด้วย
ตู้เปิดน้ำค่ะ
อ๋อเป๊ปซี่เป๊ปซี่ B special B อะไรวะ B B
ทำลายหินได้นะคะเขาบอก
B special คืออะไรคะ
B Special ค่ะ ไม่ใช่ Special นะคะ Special
เฮ้ยทำลายหิน
อะไรคือ special คะ
นี้
ได้ค่ะทำลายได้
ชื่อว่า ZZ นะคะ ZZ
Present Reading Action คือไงคะ ไม่เข้าใจ
อันนี้เป็นหนังออกใหม่ค่ะ
อ๋อ เรื่องพอยแบงค์ใช่ไหมคะ
อุ๊ยเสามันทำลายได้ด้วยนะคะทุกคน
ดิฉันยังไม่ออกจากไหนเลยค่ะ
ต่อค่ะต่อค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะคะ บันไดเลื่อนที่ค่อนข้างกว้างนะคะ
ค่ะ กว้างมากจริง
จะสลับขึ้นลงทุกๆ1นาทีค่ะ ตรงนี้มันเขียนว่า
ค่ะ
The Squad อันนี้มันคือ
<laughs>
PointBlank Kick Hospital นะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะเขียนไว้ตรงนั้นทำไมนะคะ ก็มาต่อกันตรงนี้ค่ะ
เออ ตรงไหนคะ
ตรงนี้เป็น
เกาะขิมสนุกดีค่ะ
ตู้นะคะ
แพรขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์มาไปขึ้นบันไดเลื่อนมาอันนี้คืออะไรคะ
ให้ขึ้นได้ด้วยเห
ตู้รถ
ไฮแดรน
รอ
ค่ะ ก็อันนี้คือทุบยังไงมันจะไม่ค่อยมีรอยนะคะ
คงตายก่อนนะคะกว่าจะมาดับเพลิงได้
โอเคค่ะ ก็อันนี้คือกันไว้อย่างแน่นหนาค่ะ ต่อมาตรงนี้ก็จะมีมุมให้นั่งอ่านหนังสือเล่นนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับมีนิตยสารค่ะ ไหนดูสิคะ โอ้โหหน้าตาค่ะ
บันได ไหนคะ
หน้าตาดูฟินมากเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีแบงคอก
แบงคอกโอ้
นะคะตรงนี้ก็จะมี
my
Ocean Drive อะไรสักอย่างนะคะ สมาชิกที่อยู่ตรงนี้นะคะ เรามี Angry ACN Angry Gamer นะคะ
BTO
PCHNN Pearl Gamer
ตายละเขินจัง
PPA Identity Y Pan Gamer และ
อยู่ไหน
07 เด็กใครไม่รู้นะคะ
ค่ะ
โอ้
นี่อยู่ไหนกันเนี่ย
จอน นะ
เอานึกว่าเจ็ดเด็กนี่หว่ะอ้าวไอ้เหี้ยเจ็ดเด็กอ้าวกูนึกว่าแพลวสัตว์
ไม่โอเคนี่เกิดตรงไหนกัน โอเคเราอย่าฆ่าเรา
ฆ่ามันเออนั่นแหละ
อ้าว นั่นแพลวเหรอ ก็นึกว่า7เด็กอีก
เอาไอ้เหี้ยโอ้ยช่างแม่งต่อ
โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแพลวอย่าลืมมาใหม่นะคะ
เอ้ยพวกมึง
อันนี้จะมีโฆษณาน้ำมะเขือเทศนะคะ
น้ำผัก
Caprese Real Tomato Juice นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาเขียวค่ะ
ต่อค่ะ ต่อค่ะอย่าเสียเวลา
อันนี้โอเคค่ะ ต่อเลยค่ะ ลงบันไดมานะคะ
นี่แพลวคนนี้ไม่ใช่แพลวคนนี้คือเจ็ดเด็กฆ่ามัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
แทงฆ่ามันมันไม่ใช่แพลว ดูมีดก็รู้แล้วว่าใครท่าทางดีเลยโอเคนั่นแพลวแพลว
โอเคค่ะคุณแพรเดินมาค่ะ
โอเคนี่เราอย่าฆ่า
มาเร็ว
ลงบันไดเลื่อนมานะคะ
บันไดเลื่อนเลยค่ะบันได
ก็จะเจอกับ บันไดธรรมดาค่ะ เจอกับรถไฟนะคะ
เอ้ยเหมือนรถไฟญี่ปุ่นเลยอะ
อันนี้รถไฟไปสายดิสแควร์นะคะ ไปโรงพยาบาล อุ้ย เกือบจะฆ่าแล้วไหมล่ะ ตกใจ
ไปดิสนีย์แลนด์ค่ะ
เอ้ย
เข้าไปนั่งกันไหมอะ
ค่ะเข้าไปนั่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นรถไฟ
เข้ามานั่ง
นี้
ประจำที่
รถไฟเขากำลังทำความสะอาดกันอยู่ค่ะ
นั่ง นี่นั่งหรือยังเนี่ย
ขอฆ่าก่อนค่ะ ไม่ไหวแล้ว กำลังจะตายแล้ว โอ้
แทงตายยัง
ตายแล้วค่ะ
แฮออกไปไกลๆดิออกไปไกลๆดิอยากให้พี่ฆ่าปะ
พูดแบบโหดมากเลยนะคะ
แทงเสร็จแล้วลงมานี่เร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 า
อ้าว โอ๊ย
บอกไปดิว่าเรากำลังเดินเล่นกันอยู่แบบไม่ฆ่ากันคือ
เดี๋ยวก่อน กำลัง
Hydrant
เดินเล่น
Hydrant
อยู่เลย
เฮ้ย
ชิบหาย
นี่เรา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 
หลบ
เออนั่นแหละมา
เออต่อให้รีวิวเร็วๆจะได้
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะมีประมาณ2สายนะคะสายสีเหลืองและสายสีเขียวนะคะ
เอ็มเมโทร
ต่อมาค่ะมาดูรถไฟแล้วก็จะมีตู้ขายขนมเครื่องดื่มราเมงอะไรอีกตามเคยนะคะตาม
มีเหรียญไหมอยากกินอันบนสุด
ทรานสเปอร์
มีค่ะรอสักครู่นะคะ
ว้ายตก
เอ้ยนั่นใครคะ เขาอาจจะแค่พยายามมาทุบเหมือนเรานะคะเราขอโทษค่ะ
ค่ะ
อยากกินสไปซ์อ่ะมีโค้กด้วย
อีสัตว์
รู้สึกไม่ฆ่าใครเลยเป็นคนดีเกิน นี่เรานี่เรา คนที่ไปถึงคนแรกคือเรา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 
เอ้ยเราตกใจ ไปค่ะ มาค่ะนี่ก็จะเป็น เอิ่ม สวัสดีค่ะคุณเอิ่ม สายดุนะอีอีโอ้ย
เฮ้ย
แพลว
ขอโทษ
สูงมาก
ตอนนั้นอันในติดอ่ะ
ขออนุญาตค่ะ โอเคค่ะต่อมานะคะ
เขาเรียกอะไรวะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ค่ะ
ป้าย เปิดออกมาจะเป็นช่องทางลับนะคะทุกคนสามารถเข้าไปได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าตอนนี้
ต่อได้ไหมคะคือมัน
โอเคค่ะ
จุดเดิม
คือจริงๆแล้วตรงนี้ค่ะเราสามารถซื้อเครื่องดื่มที่ทำให้เราหดย่อส่วนได้ค่ะแต่ว่าเราไม่ซื้อนะคะพอซื้อปุ๊บเรา
ๆค่ะ
เฮ้ยอยากกินโค้กอ่ะ
ก็จะมาช่องทางลับได้ เราจะพาไปดูที่ช่องทางลับไปโผล่ค่ะ
ช่องอะไรนะ
ทางลับค่ะ
ค่ะ
ก็
เฮ้ยเชิญมาทองไหม
มันมีพีบีด้วยถ้าทุบแล้วจะแตกไหม
มันจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ อุ้ย
ไม่ใช่เรา
มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ คุณสองคนคุณสายดูและอีอีกับ07เองนะคะเราไม่รู้จักนะคะแต่ว่าสวัสดีค่ะแขกรับเชิญทั้งสองคนนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโตแล้วนะคะ
ค่ะ ดีแทงพิมพ์ให้เขารู้หน่อย แทงมีตู้ขายตู้ติ๊ก
ตรงนี้
อุ๊ย
เกอร์ด้วยอ่ะ
ไหนคะ
ไหน
เข้าไปถ่ายรูปกันค่ะเข้าไปถ่ายรูป
ตรงเนี้ย
เข้าไม่ได้อะ
แชะแชะแชะ
อาแชะ
มันยังอ่อนที่หาย
อันนี้ก็จะเป็น
อีพวกนี้ดู
ร้านขาย
รู้
ครีมเค้กนะคะแต่ว่ามันปิดอยู่นะคะ
เดลิ
ก็อันนี้คือเป็น
เดลิมันโยมันโจ
เจ้าเด็ดเลยนะคะคือถ้าเปิดแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปได้ศึกษากันเลย
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะไอ้รูปอันเนี้ย
ข้าวโพดค่ะ
แท้จริงเหรอ
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ นั่งได้ค่ะ
ไหน ทำไมแพงนั่งแล้วดูเหมือนไม่นั่ง
ที่นั่งสบายตูดมากเลยนะคะ
เป็นแมวอ่อน
แข็งอ่ะฉันว่ามันแข็ง
อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์สาธารณะนะคะ ต้องเสียบการ์ดก่อน ขอตดแป๊บนึง
ถังขยะนี่ถังขยะรีไซเคิลเหรอคะ มีคำว่าซูโทเปียด้วย
มันเป็นอะไรคะเนี่ยแพงเสาโลก
นี่จะเป็น ไหนคะ ไหนคะ
ถังขยะ
เสา
ไป
บ้า
โลก
ไหนกันเนี่ย
หรอบ้า
รู้สึกว่าจะเป็นฝีมือของคนแถวนี้นะคะ
ฝีมือฉันเองค่ะ
อันนี้ จะเป็นแผนที่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ลงมาได้ค่ะ เป็นรถไฟอีกสายหนึ่งสายโมเชตนะคะ
หมอเช็ด
อันนี้ไป Dragon Alley ค่ะ Crackdown นะคะ
เอามันมืดจังค่ะตรงนี้มีแม่บ้านทำความสะอาด
ทำไมไฟดับล่ะคะ
ไฟดับนะคะ ขอเขียนก่อน
หลบหน่อยลูกแม่จะทำความสะอาดลูก แม่พิมพ์อีก
ตรงนี้ก็ อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ถูกทำลายมากนะคะ ที่ถูกทำลายมากจะเป็นหมุดวางระเบิดนะคะ ใครเข้ามาคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาบอกนะคะ
เขาว่าไม่
ว่ารถไฟไหนกำลังจะไปไหน
ถ้าเขาเข้ามาเขาจะรู้ว่าเราไม่ฆ่ากัน
ตอนนี้เป็นแบบสี่ใช่ไหม
นี่ต้องปีนขึ้นไป
4 โมงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงค่ะ จริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะน่าจะจบแล้วนะคะสำหรับ ที่นี้ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ บันไดเลื่อนกว้างมากเลยค่ะ
บันไดเลื่อนมันไม่เลื่อนนะคะ
อ๋อ เขาอยากให้ทุกคนได้รณรงค์การออกกำลังกายค่ะ คุณเอนจี้ทำอะไรคะรำไทเก๊กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แน่แน่ แน่
ทุกคนมาทำวงกลมกันสิคะ
ทำยังไงคะ
ก็หมุนไปเรื่อยๆอะค่ะ
มันหายไปอะค่ะคุณเอนจี้มันหายไปแล้วค่ะ
ไม่เชื่อมันยาอ่อน มันยาอ่อนอะ
ไม่เห็นมีรอยเลยอ่ะ
โอ้ยมึง
มันหายไปแล้วค่ะคุณแองจี้
เชื่อทุกคนตลกมาก
มันมีรอยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ วันนี้ค่ะ เราก็เป็นกิจกรรมเพื่อเด็กนะคะ คือเอาไว้ สร้างเพื่อให้ทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์โอ้ my god
เอ้า ฆ่ากูทำไมเนี่ย
อย่าทำร้ายกัน
นี่อยู่ไหนกันทำไมไม่เห็นเลย
นี่มัน โฆษณาถั่วนะคะ The Grace is what's for male
นี่อยู่ไหนกัน นี่อยู่ไหนกัน นี่อยู่ไหนกัน
อยู่ที่เดิม
นี่คือ advertising our beautiful baby studio
ไม่เห็นมีเลย
<laughs>
อ๋อ
รู้ ฉัน
เฮ้ย
รู้
อันนี้หนังสือพิมพ์อ่ะอันนี้ใช่พี่จี้ปะ
ยังไงก็คงไม่ต่างเราเองค่ะ
โอเค
พี่ถือมีดทองจ้ะลูก
ก็เนี่ยแหละพี่
เราก็ถือมีดทอง
เออว่ะ
เออว่ะมันไม่ทองนี่มันมีดจีน เอาละค่ะก็จริงๆมันก็จะหมดเลยนะคะเรามานั่งรอรถไฟออกกันเลยค่ะรถไฟจะออกตอนประมาณ5 โมงเย็นนะคะก็
ทำไมไฟทำยังไงให้ไฟดับคะ
มันไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เราต้องไปตรงสวิตช์ เหรอ
ขอแม่บ้านทำความสะอาดหน่อยนะลูกนะนะลูกนะ
ไม่ดับ ถ้า
ถ้ารถไฟ
โวย
<laughs> โอเคแล้วก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะแล้วถ้าทำมาไปซื้อโซดาเราสวัสดีค่ะ
โทส